ภาพบรรยากาศในการจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีนะคะ
เราไม่เจอกันเราไม่มากันแท้เลยนะกันลงเดียวโบสนั่นแหละพี่นัท
อ๋อเดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวลำอยู่ตั้งรับก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยว
ไม่ลง
ไปเข้าแล้ว
ค่ะ วันนี้นะคะตำบลวิสัยใต้นะคะ แปลงของคุณมนัสหมูอิ่มนะคะทำกิจกรรมเอามื้อสามัคคีนะคะ เป็นการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ซึ่งก็จะมีบุคคลภายนอก มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพรแล้วก็เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอสวีนะคะพร้อมกับนปตมาช่วยกันทำกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ซึ่งจากการทำกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็ได้พบเจอกับผู้รับเหมาด้วยนะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ค่ะ วันนี้มาร่วมกิจกรรมเอามื้อในแปลงของผู้ใหญ่มานัสใช่ไหมคะ
ไม่เจอที
ยังไงบ้างคะที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
เมื่อทราบข่าวว่าวันนี้เขาจะทำกิจกรรมมาแต่ผมเองก็ไม่ทราบมาก่อนว่าวันนี้จะมี เราไม่เลิกก็ไม่ทำกิจกรรมขึ้นนะฮะก็ทราบข่าวก็เลยรีบเดินทางมาร่วมกิจกรรม รู้สึกดีใจนะฮะดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการ ร่วมกิจกรรมของโคกหนองนานะครับแล้ว เป็นสุขมากนะครับที่ได้เห็นมีความสามัคคีกันอย่างเยอะแยะมากมายครับครับ
ถึงแม้ว่าในการทำกิจกรรมนะคะค่าแรงค่าตอบแทนเนี่ยมันจะยังไม่สมเหตุสมผลกันเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผู้ใหญ่ใช่ไหมคะที่จะ
ไม่ใช่ปัญหา
ดำเนินการต่อค่ะ
ส่วนหนึ่งเรามีความตั้งใจที่จะทำอยู่แล้วถึงแม้ว่าไม่มีโครงการเรื่องแบบนี้เข้ามาในชุมชนแต่เราโดยต้นทุนเดิมแล้วเราก็ชอบอย่างนี้อยู่แล้ววันหนึ่งเราก็ต้อง ไปทำในในเรื่องของส่วนตัวบ้างนะฮะเลยมาหาประสบการณ์ถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายมันจะต่ำไปนะฮะแต่ ราคาน้ำมันปัจจุบันเนี่ยมันขยับสูงขึ้นนะฮะแต่เราก็ไม่เป็นไรเราทำด้วยด้วยใจด้วยความตั้งใจยังช่วยชุมชนด้วยแล้วได้รับใช้สาธารณะด้วยนะเราก็มีความสุขครับ
สวัสดีครับกับผมนายพิยุทธสมศรีนะครับกำนันตำบลวิสัยใต้นะครับวันนี้ก็ได้มาร่วมเอามื้อสามัคคีนะครับในการปลูกข้าวพื้นที่หมู่สิบบ้านเก่งรักนะครับโคกหนองนาโมเดลนะครับบ้านท่านผู้ใหญ่มนัสหนุ่ยนะครับก็มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ ในการได้ดำเนินรอยตามศาสตร์ราชานะครับและได้พื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นจุดเรียนรู้ให้กับคนในชุมชนนะครับก็ได้เห็นความสามัคคีของคนในชุมชนนะครับก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับสวัสดีครับ ผมนายมนัส นูอินเจ้าของแปลงโคกหนองนาโมเดล บ้านแก่งรัก ได้ทำกิจกรรมเอามื้อ ครับ ก็มี พัฒนาการจังหวัด พัฒนากร อำเภอพัฒนาการอำเภอสวีแล้วก็พัฒนากร อำเภอสวีแล้วก็ท่านกำนัน แล้วก็นปท อำเภอสวี แล้ว ชาวบ้านใกล้เคียง ก็ผมก็ดีใจ เกี่ยวกับโครงการนี้เพราะว่าทำได้ทำเป็นแหล่งอาหาร แล้วก็ มีความอุดมสมบูรณ์ และผมก็ขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่ทุกท่านแล้วก็ ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
Está pasando cuando estoy volando sobre ti? Soy tan feliz. No hay mejor momento que cuando yo te siento junto a mí. Quiero vivir, yeah. No me preocupa más la soledad. Ya le dije adiós, no volverá jamás, jamás, jamás. Yeah, yeah. Cuando el amor es incondicional, toda alegría y felicidad vendrá, vendrá, vendrá. Yeah, yeah. Se están fusionando, se están enlazando los elementos del amor, los elementos del amor. Se están sujetando, se están afirmando los elementos del amor, los elementos del amor. El amor es potencia, multiplica lo mejor y divide lo peor. El amor revela y el amor desvela. El amor un imán. Se están fusionando, se están enlazando los elementos del amor, los elementos del amor. Se están sujetando, se están afirmando los elementos del amor, los elementos del amor. Los elementos del amor, los elementos del amor. Elementos del amor, los elementos del amor.